โอเคครับผมวันนี้ก็จะมา spoil อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับการอัปเดตของ G Pirate นะครับผมก็อย่างแรกเลยก็คือผลที่เพิ่มเข้ามา แต่ว่ายังไม่หมดนะครับ อันนี้แค่นิดๆหน่อยๆผลไฟครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ แล้วผลเอ่อผลผลพระนะครับ ผมก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ผม โอเค อย่างต่อไปนะครับ ผมจะทำการ แบบ spoil แบบแหลกนะครับจิบมีออนะครับคนดู โอเคมา ตอนนี้ผมก็ไม่อยากจะโม้นะครับ ตอนนี้ผมไม่อยากจะโม้นะครับ คือแบบเกมนี้ครับผม ทุกคนรู้ว่าทุกคนอยากได้ดาบนี้กันใช่ไหมเนี่ยผมเขาได้เพิ่มมาแล้วครับผมสำหรับ Shadow Blade นะครับ ครั้งนี้จะเท่เลยครับ แล้วก็แอนิเมชันการโดนฟันนะครับผมอ่าผมจะให้ฟันพี่โชยดูนะครับผมมาสามสองหนึ่งไอผม ตอนฟันก็จะมี F แบบแอนิเมชันอะแบบโดนฟันนะครับ นี่ วันนี้เป็นไงโอเคผมจะโชว์แค่แบบแค่ skill Z แล้วกันนะ I am Atomic จะไม่โชว์นะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวคนดูจะไม่ตื่นเต้นนะครับอืมมันจะไม่ตื่นเต้นนะ โอเคมา
มันมันเท่เกินมันเท่เกิน
skill Z
อ่ะกูไปอยู่ไกลๆอ่ะ
ประมาณนี้ครับ อ่ะ skill ตอนรุนครับ มันก็จะไม่มี เอ่อแอนิเมชันนะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่มเปล่าไม่รู้นะครับ โอเค มา ต่อไป <coughs> อันนี้ขออนุญาตเอาปิดไว้ก่อน ต่อไปดาบ เอ่อ อะไรวะ เป็นดาบโยรุนะครับผม
โยรวย
โยรุ ซึ่งตอนนี้ก็มีแอนิเมชันการฟันในมือถือนะครับผม ตอนแรกมัน bug ไม่มีอยู่แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เขาแก้แล้วนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรารีวิว skill กันดีกว่า เหมือนเดิมครับผม ตอนฟันก็มีแอนิเมชัน นี่เหมือนดาบเงาเลยนะครับ มา skill Z นะครับ เป็นการปาดคลื่นไปประมาณนี้เลยนะครับผมอ่านี่จะเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว อืม skill X นะครับ เป็นการปล่อยพายุออกไปนะครับ นะอันนี้จะเท่เลย แต่ว่าผมว่า skill Z เหมือนจะเท่กว่านะครับ
มันมันเท่ยังไงวะไอ้เหี้ยมันเป็นเหลี่ยมๆว่าออกไปอะ
พายุมันแบบสีจางๆอะพี่ ไม่รู้เป็นเป็นผือเปล่า
ไม่ถ้ามุมมองเราอาจจะเห็นมันจางๆแต่คนอื่นอาจจะเห็นมันแบบเอฟเฟกต์แบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
โอเค เหมือนอย่างอื่นไม่น่าจะเพิ่มมาเปล่า โอเค ประมาณนี้ผมจะไม่ spoil อย่างอื่น แล้วก็ไม่สอนวิธีการตีบอส Shadow เลยนะครับผม แต่ว่าผมจะพาไปดูบอสหน้าตาบอส Shadow นะครับ <laughs> ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ นี่คือหน้าตาบอสของบอส
หวาย
Shadow นะครับ ตอนแรกมันจะเลเวลเครื่องหมายคำถามใช่ไหมครับ เหมือนในชุมชนนะครับ <laughs> ตอนแรกมันจะมัน ตอนแรกมันจะแบบเป็นเครื่องหมายคำถามใช่ไหมตอนนี้มันกลายเป็นเอ่อ ไอ้หนุ่มไปแล้วนะครับผม
ออร่าหาย
เนี่ยผมฆ่าไปแล้ว ซึ่งความจริงนะผม ถ้ามันอัปเดตแล้ว มันจะไม่ เอ่อเลือด บางขนาดนี้นะ มันจะ มันจะอึดใช่ไหมพี่
ค่อนข้าง
เอาแบบตีนานสักสามนาทีได้ไหม
โอ้ยเหี้ยสามนาทีพ่อของดี
อันนี้เลือดเท่าไหร่พี่
เอ่อ หมื่นหนึ่ง
ขอสักสองล้าน
เวลห้าร้อยเลือดสองล้านมึงบ้า มันหนึ่งนาทีจะเกิดหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเขาเซิร์ฟมามันก็เกิดอยู่แล้วกูขี้เกียจทำให้มันแบบเกิดเป็นเวลา
เอา โอเคครับผม อ่ะบอส shadow เกิดทุกๆหนึ่งนาทีนะแต่ว่าผมจะไม่สอนวิธีการทำตอนนี้นะ เพราะตอนนี้มัน ยังไม่ เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันยังไม่สมบูรณ์นะครับผม อ่ะเกิดละ นี่หน้าตาจริงๆเป็นอย่างนี้ มันจะแบบหน้าแบบเบียวๆหน่อยเอา พอมันตายนะครับ พอมันตายก็จะหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ นะ โอเคมา ปิดคลิป ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมไปติดตามช่อง G Studio ด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย